หนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวสวัสดีครับ หลังจากลงของอยู่ หลังสวนแล้วพี่น้อง ประมาณเที่ยงก็เลยเดินทางต่อปลายทางภูเก็ตพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกครับก็เลยถ่ายบรรยากาศสองฝั่งทางให้พี่น้องได้เบิ่งเส้นทางสู่ภูเก็ต นี่แหละครับชีวิตหลังพวงมาลัยมันบ่ได้สุขสบาย เจอ ปัญหาทุกอย่างทั้งพายุฝน ซึ่งสารพัดพี่น้องการใช้ชีวิต หลังจากมื้อคืนมื้อวานนี่ก็บ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะมันหลังจากมันฝนตกแฮงมันลงของบ่ได้ก็เลยมาลงของมื้อเช้าหลังจากนอนอยู่ หลังสวน หลังจากลงของแล้วผมก็ต้องเดินทางต่อไปทางภูเก็ต ตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องนี่ก็บ่ปานใดดอก ไปทางผมคือภูเก็ต การใช้ชีวิตพี่น้อง เดินทางต่อ เดินทางไปนำกันพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อครับเด้ออยู่เป็นหมู่กัน ฝากกดติดตามช่องหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวจักคนแหน่พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับก็เลย ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน บรรยากาศสองฝั่งทาง บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ผมก็ ฮอดไอ้ ตะขุนพี่น้อง วันนี้เลี้ยว ไปเส้น พังงา การเดินทางก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปพี่น้องด้วยภารกิจและหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ
นี่ไม่ใช่ของเล่น ใช่ เล่นแบบนี้สิ
งานแต่ละเที่ยวนี่แต่ละมื้อก็โอ้ยหนักเด้อพี่น้องหนักอีหลี
ผมเห็นคุณว่ามัน
เจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง พู้นล่ะครับผมก็สิไปนอนอยู่ ภูเก็ตพู้นล่ะ มื้อนี้ก็ บ่ได้ลงดอกกะว่า เข้าไปลงประมาณจักตี 2พี่น้อง ไปลง ห้างเนาะพี่น้องเนาะไปลงห้างสรรพสินค้าต้องไปจอดรอเวลาต้องลงหลังเที่ยงคืน
เมื่อกี้นี้ มีคนรังแกเธอหรือเปล่า เธอมีฐานะที่บ้าน
ภูเก็ตก็ประมาณ200กว่าโลอะพี่น้องเอ้ย
มีอำนาจในการรอหรือเปล่าพูดมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าผมมองอาการของ
ขับรถหน้าฝนก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อไปไสเดินทางไปไสก็ให้ ปลอดภัย
ต้องเป็นความประมาทของคนรับใช้แน่เลย
วางแผนการเดินทางก่อนออกเดินทาง
ฉันจะกลับไปสั่งสอน
รถลาตรวจเช็คสภาพ
ฉันจะไปเรียกคุณพ่อคุณมาไม่ต้องรอ
มีน้ำใจให้กันบนท้องถนนเพราะว่ารถน้อยรถใหญ่ อย่างน้อยเราก็ ใช้ถนนร่วมกัน
ฉันจะกลับ ลูกชาย ทำไมฉัน รู้สึกว่าเขาแปลกๆช่วงนี้
ครับบรรยากาศ
เหมือนไม่เหมือนเดิม
สองฝั่งทางอะประมาณนี้แหละครับก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้
คราวนี้ พูดว่าช่วงนี้ จะไม่มีโอกาสกับคุณแล้ว
ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องก็ถ่าย
ใช่ เรายังควรระมัดระวัง
ไปสละถ่ายไปพี่น้องได้เบิ่งนำกัน
จะรับช่วงกิจการมาดูว่าคนในการเมืองนั้นจะทำอย่างไร
การใช้ชีวิตของ หนุ่มอุดรในแต่ละมื้อ
เหมือนว่าเฉินเทียนเป่าให้การสนับสนุนเป่ยชิงมาก
กับการงานที่
เรา
ทำที่เฮ็ด
ควรจะใช้โอกาสนี้ไหม
บ่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านดอกพี่น้องแทบสิบ่ได้กลับบ้านกลับช่องดอก
โอเค
ลงทันก็ทันลงบ่ทันก็ค้างต่อลงกล่องมันแล้วแต่ฝนฟ้าอากาศ
ครับ
แล้วแต่ ระยะทาง
สิ
ที่เราแล่น
เฉินเทียนเป่า ของที่พวกเธอแย่งไปจากฉัน คุณจะคืนมาแล้วลุงจึงประชุมทั้งวัน
ฝากกดติดตามช่องน้อยๆไว้จักคนเด้อพี่น้อง
เหนื่อยไหม ต่อไปนี้ที่บริษัท
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามารับชมคลิปของหนุ่มอุดร
เรียกฉันว่าผู้จัดการเฉิน ฮ่าฮ่า ใช่ ลูกชายประสบความสำเร็จแล้ว
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องแค่ถ่ายบรรยากาศสองฝั่งทางให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน กับวิธี
ตำแหน่งผู้มีอำนาจนี้
การเป็นอยู่วิธีการทำงานของ
นั่งแล้วสบายจริง ฮ่าฮ่า ไม่แปลกใจเลยที่เฉินจึงไม่ยอมให้บริษัทกับฉัน
หนุ่มอุดร อย่างน้อยก็ปีใหม่แล้ว
เธอทำไมต้องหนี ทำไมล่ะ คุณไม่พอใจเหรอ ไม่ใช่ตอนนี้ คุณยังคิดถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ใช่ไหมอย่าพูดเล่น ในใจฉันมีแค่คุณกับเทียนเป่า ฉันเกลียดเธอเพราะเป็นปัญหา แค่ไม่รู้ว่าเซินจือผู้หญิงคนนี้เอา
เดินทาง
หน้าไม่ชัดยิ้มให้หลาน
ไปถึงภูเก็ตก็น่าสิบ่เกินประมาณ
มีชีวิตอยู่
ทุ่มสองทุ่ม
ไม่มีทาง
ดอกพี่น้องก็สิมีโอกาสได้พักผ่อนได้นอนจักหน่อย
ตอนนี้ ไม่ว่าเธอจะเป็นใครเธอเพิ่งได้ยินเราคุยกันนะ เราจับเธอออกมาก่อนแม้เธอจะเป็นฉันจึง
มันก็บ่ถือว่าปลายทางภูเก็ตดอกพี่น้อง ก็สิ้นสุดที่ตะกั่วป่าครับ งานที่จบอยู่ที่ตะกั่วป่า
เหตุพ่อแม่กำหนดไว้
มันก็ปล่อยๆอยู่ดอกฝน
คราวนี้ฉันจะดูว่าคุณจะหนีไปไหน
ให้พี่น้องเดินทางไปนำกันครับเป็นหมู่กันตลอดเส้นทาง โอ้แต่อากาศดีอยู่พี่น้องอากาศสองฝั่งทางก็ได้ดีอยู่
นี่ไม่ใช่น้องชายเธอหรือไงคุณมาที่นี่ทำไม
อากาศดี
ฉันได้ยินว่าคุณเพิ่งเข้ารับตำแหน่งที่เฉินซีอย่างเป็นทางการ
แต่ว่ารู้ว่าในตัวภูเก็ตจะมีฝนบ่
ก็แค่อยากมาทักทายนะ ตั้งใจมาประชดฉัน
เมื่อคืนหลังสวนก็ตกกับพี่น้องตกเบิดมื้อแหละ
มาสายไปแล้ว ฉันต้องตกลงช่วยพี่ชายเธอเผยชิงฟู
ตั้งแต่เมื่อวาน
น่าเสียดายนะ
มื้อเช้าก็ได้ลงของ
ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันจะไม่รบกวนคุณสักเล็กแล้วนะ
พอดีฝน
ถ้าจะไปก็ได้นะ
เริ่มสิเทลงมาอีกมื้อเช้าก็ได้
แต่ ที่อยู่ในห้อง ต่อ อันนั้นดู เขาดูดุมากเลย อันนั้นไม่ต้องห่วง คุณกำลังพูดถึงเธอ ภรรยาของผมเป็นคนขี้หึงตั้งแต่เธอดูคนแปลกหน้า คุณมีธุระอะไรกับภรรยาผมครับนั่นภรรยาพวกของคุณล่ะ ภรรยาผมอาจไม่ฉลาดเท่าไหร่แต่ก็ขอให้คุณให้เกียรติเธอบ้าง
เดินทางไปไสไกลๆก็ขับขี่ปลอดภัยเด้อครับเด้อ
ได้ไหม นอกสำนักงานเรา ทำอะไรอยู่ แอบทำอะไรอยู่ทำไมคุณถึงหลงทางแล้วล่ะ วันโอ้ยขอบคุณนายเฉินมากนะที่ช่วยดูแลเธอให้
ระยะทางของผมก็อีก
ฉันก็หาเธอไม่เจอแล้ว
ไกลเติบเลยพี่น้อง
หรือเราเข้าใจผิดกันหรือเปล่า นายเฉิน เราขอตัวลาก่อน
จุดหมายปลายทางอีกยาวไกล
เฮ้ยเผยชิง ช่วยฉันเช็คอะไรสักอย่างหน่อย
ครับต้องอดต้องทนต้องทำล่ะครับอยากได้เงินเพิ่น ต้องไปตามที่นายเพิ่นสั่ง
ว่ามาเลยแฮมเบอร์เกอร์น้อย
ไกลที่ไกลเราก็ต้องไป
มาทำอะไรที่นี่ล่ะ แฮมเบอร์เกอร์คิดถึงจริงสิ
ในเมื่อเราเลือกอาชีพนี้
ก็เลย มาหาเองสิ
อาชีพขับรถอาชีพหลักพวงมาลัย
ใช่ไหม
อาชีพขนส่ง
คุณเป็นใครกันแน่ คุณแกล้งโง่หรือโง่จริง คุณกับบริษัทสื่อและสันเทียนเปาเกี่ยวข้องกันยังไง คุณทำอะไรอยู่ จุ
บางคนก็ว่าไปทุกจังหวัดเป็นตาม่วนเนาะซั้นโอ้ยบ่ม่วนเด้อครับนี่
อ่า โอเค แฮมเบอร์เกอร์ ข้างนอกอันตรายมาก
มันบ่ม่วนจักเม็ด
คราวหน้าอย่าไปวิ่งเล่นข้างนอกคนเดียวอีกนะ เจนซิ เฉินจึงหายตัวไปและตอนนี้โอกาสก็น้อยมาก
แต่ก็บรรยากาศดีเลยพี่น้องสองฝั่งทางก็ได้
พ่อของเฉินจึงบอกว่าท่านไม่ต้องการชีวิต และได้แสดงว่าหลังจากอีก1 วัน จะเป็นเฉินเทียนเป่า ที่จะเข้ามาบริหารการจัดการธุรกิจเฉินอย่างเป็นทางการ
บรรยากาศดีมาก
ครับ ที่พูดหรือไม่ มันยังเร็วเกินไป คุณหนูน้อย คุณชายเขาออกไปแล้วค่ะเขาให้ฉันอยู่ที่บ้านดูแล คุณสามารถเรียกฉันว่าแม่เล็ก เล็ก ใช่แม่เล็ก
ขึ้นเขาแหน่ลงเขาแหน่ล่ะพี่น้องการขับรถขับลา
เว่ยจิ้งทำไม่
การใช้ ทางก็ได้
ฉันจะไปพูดกับคนที่เชื่อถือได้
โอ้ยทะเลหมอกพี่น้องเอ้ย
ฉันอยากออกไปเที่ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องพักผ่อนอยู่ที่บ้านให้ดี
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าฝากกดติดตามหนุ่มอุดรไว้จักคนแหน่ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ